อยู่ออสเตรเลียค่ะ ไปกินอาหารใต้กันดีหวาค่ะวันนี้ ไปกินบ่อยค่ะร้านนี้ไม่ได้รู้จักเจ้าของร้านเป็นการส่วนตัวเขาจ่ายเองทุกบาททุกสตางค์นะคะ แต่ว่ารสชาติถูกปากถูกใจแล้วก็ใกล้บ้านคุณพ่อคุณแม่สามีเลยได้ไปกินบ่อยค่ะ ร้านชื่อระนองทาวน์อยู่ในเมลเบิร์นนี่แหละค่ะ ถ้ามาจากเมลเบิร์น CBD ก็ประมาณ 30 กว่ากิโลได้ค่ะ จานแรกที่สั่งมาเรียกน้ำย่อยค่ะ สเต๊ะไก่ค่ะ จานนี้ 10 ดอลลาร์กว่าๆประมาณ 250 กว่าบาทไทยนะคะ น้ำสเต๊ะเข้มข้นมากค่ะ จานนี้สปริงโรลหรือว่าปอเปี๊ยะไส้ผักนะคะ จานนี้ 7 ดอลลาร์กว่าๆประมาณ 160 กว่าบาทไทยค่ะ จานนี้หมูปิ้งค่ะที่เห็นคือลูกชายแอบหยิบไปแล้วไม้นึงนะคะ จานนี้ 9 ดอลลาร์กว่าๆประมาณ 220 กว่าบาทไทยค่ะ ส่วนนี้เป็นชุดน้ำพริกกะปินะคะ กินแกล้มกับผักมีแตงกวา มีถั่วฝักยาวมะเขือเปราะนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นไข่ต้มนะคะ แล้วก็มีมะเขือชุบแป้งทอดไข่เจียวชะอมปลาทูนะคะ เซตนี้ 26 ดอลลาร์กว่าๆประมาณ 600 กว่าบาทไทยค่ะ ส่วนจานนี้ผัดไทยไก่ใช้ใบกุ้ยช่ายแท้เหมือนกันที่ไทยเลยค่ะ จานนี้ 14 ดอลลาร์กว่าๆประมาณ 340 กว่าบาทไทยค่ะ เข้าสู่จานโปรดค่ะ แกงส้มปลากระพงหน่อไม้ดองนะคะ จานนี้ 21 ดอลลาร์กว่าๆประมาณ 500 บาทไทยค่ะ ส่วนจานนี้จานโปรดที่สุดค่ะ เครื่องแกงหรือพริกแกงข้นคลักนะคะ จานนี้กุ้งผัดสะตอ 23 ดอลลาร์กว่าๆประมาณ 540 กว่าบาทไทยค่ะ นี่คุณย่าแอบตักให้คุณปู่ลองทานคุณปู่บอกว่า โอ้เซรามันไม่เผ็ดเลยมันโอเค ฉันชอบอาหารไทยมากที่จริงมันเผ็ดนะคะคุณปู่เก่งมากนะกินได้ นี่ขอดับความเผ็ดด้วยชาดำเย็นหน่อยนะคะ และเมนูของหวานยอดนิยมที่หลายๆคนชอบกันนะคะข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ จานนี้ 17 หรือ 18 ดอลลาร์ไม่แน่ใจประมาณ 430 กว่าบาทไทย อร่อยค่ะ ก็สั่งขนมหวานไทยๆมาอีกสักเซตนะคะ เซตนี้ 8 ดอลลาร์กว่าๆประมาณ 200 บาทไทยค่ะ คุณปู่ยกนิ้วให้บอกอาหารใต้หรอยจังฮู้ค่ะ